เปิดตัวฮิวใจแบบร่มรื่นขนาดนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่สวนสาธารณะ หรือว่าอุทยานที่ไหนนะครับ แต่ที่นี่คือคอนโดมิเนียมในกรุงเทพนี่แหละครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ LIFE Sathorn Sierra โครงการพร้อมอยู่ในย่านสาทรท่าพระ ที่นั่ง BTS ไม่ถึง 10 นาที ก็ถึงใจกลางเมืองอย่างสาทรสีลมแล้ว แถมยังใกล้ BTS ตลาดพลูเพียงแค่ 150 เมตร จะเดินไปเดอะมอลล์ท่าพระ หรือเดินไปตลาดพลูก็ได้ และไฮไลท์ของที่นี่เลย ต้องยกให้ความ greenery ของเขาเลยครับ เขายกธรรมชาติทั้งหมดมาตั้งไว้บนพื้นที่ส่วนกลางของคอนโด ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าถึง 5 ไร่ เอาไปเลย 5 ชั้นแบบจุกๆ เขาบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดที่เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติถึง 6 แหล่งทั่วโลกเลยด้วย แล้วผมก็ชอบมากตรงที่เราสามารถมาใช้พื้นที่ฮิวใจในวันที่ต้องการ relax ก็ได้ หรือเราต้องการจะ healthy ไปกับส่วนกลางกลางแจ้ง ที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติแต่ละจุดก็ได้ คือที่นี่เขามีให้เราใช้งานมากกว่า 30 ฟังก์ชันกันเลย จนลืมไปเลยนะว่าบางทีที่เนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมเพราะพื้นที่ส่วนกลางของเขาอะยืนหนึ่งไม่ไหว และตัวอาคารก็กลมกลืนไปกับต้นไม้กว่า 300 ต้น เกือบ 30 สายพันธุ์รอบๆโครงการ ที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปเลย เพราะความชิลความ relax มันไหลเข้ามาอยู่ในห้องของเราด้วย one bedroom ขนาด 32 ตารางเมตร
ตกแต่งสไตล์อัมสเตอร์ดัมโมเดิร์น
เรียบแต่โก้ เน้นประโยชน์ใช้สอย material ธรรมชาติ และงาน craft แถมยังออกแบบให้พื้นที่เชื่อมต่อกันใช้งานได้อย่างสะดวก หรือใครเป็นสายแฟร์ก็จะได้ walk-in closet ใหญ่ๆ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ใส่ผมได้ทั้งตัว แถมยังใกล้ระเบียงได้แสงธรรมชาติในโซนนี้อีกด้วยครับ ในส่วน Kitchen and Dining ที่นี่มาเป็นแบบครัวเปิดครับ คนนึงทำกับข้าวไป อีกคนนึงนั่งให้กำลังใจกันไป ดูแลกันไปแบบอบอุ่นเลยทีเดียว ต่อมาเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนกว้างครับ สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้แบบมีพื้นที่ใช้สอยรอบๆเตียงได้อย่างสบายเลย ปลายเตียงยังมีพื้นที่สำหรับวางทีวีกับแอร์ได้อีกนะครับ แอบบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ห้อง One Bed และ One Bed Plus มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบเซ็ตมูลค่าถึง 200,000 บาท แบบพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ ถ้าเราจะให้รางวัลกับตัวเองก็ควรให้ทุกวัน และผมว่าที่ LIFE Sathorn Sierra เนี่ยก็ perfect พอที่เราจะดื่มด่ำความสุขของทุกพื้นที่ได้ทุกวันเลยครับ